บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมที่รักยิ่งครับ กลับมาทำการศึกษาประวัติความเป็นมาของอัลกุดส์หรือกรุงเยรูซาเล็มกันต่อ ในตอนที่ สิบห้า ซึ่งในตอนที่ สิบสี่ นั้นเราได้ได้พูดให้เห็นแล้วว่า บรรดาพวกบันิอิสราเอล ที่ ตอนจากแผ่นดินปาเลสไตน์ที่เป็นของอาหรับ ไปนั้นพวกเขาจากไปเพียงแค่ ในฐานะครอบครัวขนาดใหญ่ของ เซดินานบียากูบหรือว่ายาโคบเพียงเจ็ดสิบคน แต่สี่ร้อยกว่าปีผ่านไปพวกเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากข้ามทะเลมา ที่แหวกน้ำทะเล และข้ามมาอีกครั้งคราวนี้พวกเขามาเป็นหมื่นๆคน เพราะฉะนั้นพวกปาเลสไตน์จึงไม่สามารถจะยอมให้พวกเขา เข้าแผ่นดินมาได้ก็จึงจำเป็นต้องรบ และในการนำพาไปสู่การรบนั้นในช่วงต้นนั้นพวกเขาก็ ก็ มีอีหม่าน พวกเขาเป็นมุสลิมมีอีหม่าน แม้ว่า วันนี้มีอีหม่านตื่นเช้ามาเป็นกาเฟรอะไรของพวกเขาวันนี้ศรัทธาอีหม่านพุ่งสูงพอตกเย็นอีหม่านอีหม่านลด หวบอะไรของพวกเขาแต่พวกเขาก็ในภาพรวมก็ยังเป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นผู้ที่นำพาพวกเขาก็ได้แก่นบี และจากนบีมาก็มาสู่บรรดาโต๊ะครูโต๊ะอิหม่าม และเมื่อพวกเขาอีหม่านอ่อนลงเรื่อยๆเกิดความนีฟากเกิดทำชิริกมากขึ้นเรื่อยๆมลาอิกะห์ที่คอยให้ความช่วยเหลือ และการช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ตะอาลาก็ลดน้อยลง ในรบสิบครั้งกับพวกปาเลสไตน์กับพวกคานาอัน พวกเขาก็เคยเคยชนะเจ็ดครั้งแปดครั้ง ก็กลายเป็นลบสิบครั้งตอนนี้ชนะ สองสามครั้งเท่านั้น ทำให้พวกเขา ไปโทษว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นโทษว่าตัวเองทำชิริกไม่ได้โทษว่าตัวเองทิ้งการละหมาดไม่ได้โทษว่าตัวเอง ทิ้งการตัสบีห์การสดุดีการดูอาแต่ไปโทษว่า เพราะบรรดาโต๊ะครูเหล่านี้นำเรารบ ขณะที่พวกคานาอันนั้นใช้กษัตริย์นำ และก็คนที่อยู่ในตะวันออกกลางนี้ไม่ว่าจะเป็นบาบิโลนอมอไรฮิตไทอัสซีเรียนก็ ผู้นำพวกเขาเป็นกษัตริย์ แล้วถ้าเราจะรบให้ได้เราต้องเป็นกษัตริย์ ก็เลยเปลี่ยนจากนบี นำพาพวกเขามาสู่โต๊ะครูและเปลี่ยนจากโต๊ะครูมาสู่วงกษัตริย์ และตอนนี้ก็จะเข้าสู่ในสมัยของกษัตริย์ ซาอูล หรือในอัลกุรอานเรียกว่าตอลูต ที่จะรบกับกาลูตหรือว่าโกไลอัต และตรงนี้เองไซยดนบีดาวูดหรือว่าเดวิดก็จะปรากฏขึ้นมา วะซักรตารีบันีอิสราเอลฟีติลกัลฮักบะ อันมุนาซิอาตดาคิลียะกบีเราะตุนนัชบัตบัยนะชาอูลวะดาวูดวะบัยนะอุสรตีฮิมา ขณะเดียวกันในหนังสือประวัติศาสตร์ก็ยังบ่งบอกว่า ก่อนที่นบีดาวูดจะได้รับบัลลังก์เนี่ย ก็เริ่มมีความขัดแย้งอยู่แล้วระหว่างระหว่างนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามกับกษัตริย์ซาอูล และระหว่างวงตระกูลของทั้งสอง อัมมาไซยิดนานบีดาวูดอะลัยฮิสสลามฟะกอดฮาลฟะฟิลิสตีนียีน วะอักกดะมะอะฮุมฮะลฟัน ขณะที่ซาอูลนั้น ไม่ต้องการ ผูกมิตรกับคานาอานปาเลสไตน์ ซาอูลนั้นก็คือเราจะต้องรบ เราจะต้องแย่งดินแดนเพิ่ม โดยไม่สนใจที่จะไปควบคุมวงวานอิสราเอลไม่ให้ทำชิริกเพิ่ม ไม่ให้กูโฟสเพิ่มไม่ให้นิฟากสับปรับเพิ่ม แต่ถ้าท่านนบีดาวูดเริ่มมองว่าก็ในเมื่อวงวานอิสราเอลเอง ลดหย่อนอีมานลงอย่างมากมาย แต่ท่านก็มองเห็นว่าในภาวะของพวกเขาที่มีอีมานน้อย จะสู้รบกับ กับ กับศัตรูอย่างไรเหมือนทุกวันนี้ บรรดามุญาฮิดีนจะต้องกำชับ อามีรของมุญาฮิดีนจะต้องกำชับ ว่ามุญาฮิดีนจะรบชนะข้าศึกได้ต้องไม่ให้มีใครสักคนหนึ่งในกองกำลังมุญาฮิดีนกองกำลังญิฮาดนี้ทำมะเสีย จะจึงจะมีชัยชนะฉะนั้นไซนานบีดาวูดก็ทราบดีว่าวงวานอิสราเอลไม่ได้แข็งแกร่งด้วยอะกีดัตไม่ได้แข็งแกร่งด้วยอีมานไม่ได้เป็นมุสลิมที่เที่ยงแท้เหมือนอย่างกับบรรพบรรพชนของพวกเขา จำนวนของคนที่มีอีมานศรัทธาที่เป็นมุสลิม ด้วยความอิคลาสด้วยความตักวานั้นลดหวบลดหวบลงแต่ยังมีอยู่ พระท่านจึงเห็นว่า สู้ไปอย่างไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่มีชัยชนะ ท่านจึงทำ สัญญาปรองดอง กับ พวกปาเลสไตน์กับพวกคานาอัน อัมมาดาวูดฟะกอดฮะลฟะฟิลิสตีนียีนวะอักดะมะฮุมฮะลฟันวัลอาครอะรอดะอัยยะฮซิลอัยยะฮซุละ อะลาอิสติกลาลิฮิบิลกูวะ ส่วนซาอูลและก็มนตรีเสนาบดีของพระองค์นั้นก็เห็นว่าเราจะต้องแย่งดินแดนอย่างเดียวเป็นคล้ายๆกับ นโยบายของรัฐอิสราเอลในเวลานี้ ที่จะพยายามเอาดินแดนของชาวปาเลสไตน์ให้ได้ ไม่ว่าจะ แย่งที่ดินแย่งบ้านแย่ง สวนมะกอกแย่งกรงแกะแพะอะไรทั้งหมดอย่างเช่นเกิดขึ้นในเชคยาระห์ ที่พยายามขับไล่บ้านชาวปาเลสไตน์ออกจากส่วนนี้ของกรุงเยรูซาเล็มอะไรแบบนี้นบีดาวูดไม่เห็นด้วยอัลอัมรุอัลลซีซออูบะอะลัยฮิวะมาตะมักฮูรันแต่ว่าซาอูลก็ไม่ประสบความสำเร็จในนโยบายดังกล่าวก็สิ้นพระชนม์ไปบัลลังก์ก็จึงมาสู่ไซดินานบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม วะยุดอาบะดัลยะฮูดอันนัลมัสยิดอัล อักซอ กอดอุกรีมาอะลาอังกอดิอัลไฮกัลอัลลซีบะนาฮูไซดินาสุไลมานบะดะมาอัศบะฮะ มะลิกันอะลาบันีอิสราอีลบะดะเมาติอบีฮิไซดินาอันนบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม ทีนี้ ก็ให้เข้าใจเลยว่าพอไซดนานบีดาวูดได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เราไม่ได้มีเวลาจะเล่ารายละเอียดของนูบูวัตหรือการเป็นนบีของท่านนบีดาวูดอันนี้ต้องไปฟัง ผมทำไว้ คือได้ใช้บรรยายสอนที่มัสยิด บางอ้อ นบีแต่ละท่านละเอียดมากนบีดาวูดก็บรรยายอยู่ หลายสัปดาห์ แล้วก็มาถึงนบีสุไลมานอะลัยฮิมาอัสสลามฉะนั้นพอเซนานบีดาวูดสิ้นพระชน บัลลังก์ก็ตกแก่ไซดนานบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามมันจากเดวิดมาสู่โซโลมอน ในตรงนี้เองเนี่ย ที่บรรดาชาวยิวบอกว่าวิหารของโซโลมอน คือทั้งนบีดาวูดและนบีสุไลมานก็ ต้องละหมาดที่ มัสยิดอักซอ แต่ว่า ร่องรอย ที่ว่าที่ว่าเป็นตัววิหารตัวสุเหร่ายิวที่อยู่ทับอยู่บนมัสยิดอักซอหรือว่าอยู่ใต้ดินของมัสยิดอักซอนั้น ยังไม่มีการค้นพบ ที่เป็นรูปธรรมในทางโบราณคดีไม่ว่าจะขุด จนพรุนเป็นอย่างทางปลวกอย่างไรก็ตาม ก็อาจจะพบแหละเพราะว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของพวกปาเลสไตน์คานาอันมาตั้ง หกเจ็ด พันปี ดังนั้นเวลาต้องอ่านข่าวก็ต้องก็ต้อง มีความเท่าทันข่าวสารนิดหนึ่งว่า ขุดพบ ไห ถ้วยชามอายุ หกพันสองร้อย ปีอายุ สี่พัน ปี ในตรงบริเวณที่เป็นมัสยิดอัลอักซอมัสยิดอักซอไม่ใช่ตัวอาคารตัวมัสยิดนะ แต่ทั้งหมดนะที่รวมแม้กระทั่งรวม โดมทองทั้งหมดในพื้นที่ บนภูนั้นนะ Mount Temple ก็คือ ภูแห่งสุเหร่าอักซอเนี่ย ไม่ใช่ตัวอาคารสุเหร่าเท่านั้น ทั้งหมดเป็นมัสยิดอักซออัลลซีบารอกนาฮาวละซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานบารักัตรอบ ที่นับร้อยไร่เหล่านั้น เนื้อที่เท่าไหร่ต้องไปดูรายละเอียด เพราะฉะนั้นชาวยิวก็บอกว่าตรงที่เป็นอักซอนี่แหละ เป็นวิหารของชาวยิว เป็นสุเหร่ายิวสุเหร่ายิวก็คงจะมีเพราะว่าพวกเขาสร้างอาณาจักร แต่อยู่ตรงไหนถ้าอยู่ตรงนั้นก็ต้องมีร่องรอย ไม่ใช่ร่องรอยที่ว่าเออขุดพบแค่คนโทแค่กระเบื้องแค่ ย่อมต้องมีการก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่จะเห็นฐานของอาคารที่ตั้งรองรับเสา และในบริเวณที่เป็นทั้งตัวอาคารมัสยิดกิบละห์ ที่เราเรียกว่าที่เรามักจะเข้าใจว่าเป็นมัสยิดอักซอ อาคารมัสยิดกิบละห์แรก แล้วก็อาคารโดมทอง ซึ่งชาวยิวก็บอกว่าตรงโดมทองนี่แหละศิลาเนี่ยแหละแต่ก่อนเนี้ยตั้งพระคัมภีร์เตารอดอยู่ ก็ต้องไปดูซิว่าตรงตรงโดมทองนะมีร่องรอย ของอาคารที่เป็นศิลาขนาดใหญ่ไหม อย่างนี้เป็นต้นซึ่งในทางโบราณคดีแล้ว รัฐบาลอิสราเอลในปัจจุบันไม่สามารถยืนยันได้ แต่สามารถยืนยันได้เพียงว่าขุดพบลูกปัด ขุดพบคนโทอายุ สี่พัน ปี หกพัน ปีอันนี้ เพราะตรงนี้เป็นดินแดนของคานาอานปาเลสไตน์มาตั้งแต่ แต่ เจ็ดพัน ปีไกรอันฮาซา ไลซะซอฮีนดังนั้น คำอ้างของรัฐบาลอิสราเอล หรือชาวยิวที่บอกว่าตรงนี้เป็นที่ตั้ง สุเหร่ายิวมาก่อนนั้น ก็เป็นคำอ้าง แต่ หลักฐานที่เป็นประจักษ์พยานทางวิทยาศาสตร์และทางโบราณคดี ยังไม่เพียงพอและแม้แต่ทั้งในบริเวณที่เป็นตัวตัวกรุงเยรูซาเล็มเนี่ย ก็มีหลักฐานที่อ่อนมากเพราะว่าอย่างอย่างกับโบสถ์สำคัญสำคัญในคริสตศาสนาเนี่ย เช่น กนีสตุลกยามะ โบสถ์แห่งการฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซู อันนี้ก็คือเมื่อก่อนนั้นน่ะ อันนี้ชาวคริสต์ก็ยอมรับ ว่าในสมัยสมัยที่โรมันปกครองเนี่ย ตรงนี้เป็น เป็นเนินเขาเชื่อว่าตรึงกางเขน ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับไซยิดนา อีซาอัลมาซีห์ บุตรของมารยัม แต่พวกเขาเชื่อว่าเกิดเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่โรมันตรึงกางเขนคนทั่วไป เขาก็เลยไปชี้ว่านี่แหละที่ตรึงกางเขน ก็จะเป็นลานตรึงกางเขน กึ่งรกกึ่ง ราบตาม ตามธรรมชาติของ ทุ่ง ในดินแดนปาเลสไตน์ใครไปจอร์แดนก็พอนึกภาพออก ไม่ได้รกแบบป่าโกงกางป่ากกป่าอ้ออย่างป่าไผ่อย่างบ้านเรา เป็นโปร่งสลับ สลับสนามหญ้าโขดหินต้นมะกอกอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวคริสต์ก็บอกว่าตรงนี้เมื่อเมื่อเมื่อตรึงกางเขน ถัดไปก็จะมีถ้ำซึ่งพวกยิวนั้นจะเจาะเจาะภูเขาเข้าไปเพื่อใส่ไม้หยัดเข้าไปแล้วก็โบกปูนปิด ฝาช่อง ช่อง ที่เจาะภูเขาเข้าไปใส่ไม้หยัด หรือว่าใส่ศพของผู้ตาย เขาก็ชี้เลยว่านี่บริเวณนี้แหละที่ตรึงกางเขนและบริเวณนี้แหละที่ใส่ไม้หยัดเข้าไป แล้วก็วันอาทิตย์เช้าก็ประตู ประตูของช่องที่ใส่ไม้หยัดเข้าไปเปิดออก นั่นก็คืออนุมานเข้าใจได้เลยว่าฟื้นคืนพระชนตามตาม อะกีดะห์ความเชื่อของ ของชาวคริสต์ เขาก็ไปชี้บริเวณที่เป็นที่ที่รกร้างราบแบบแบบจอร์แดนปาเลสไตน์นี่นะ แล้วก็สร้าง กะนิสตุลกยามะหรือพระมหาวิหารแห่งการฟื้นคืนพระชนชีพขึ้นมา ก็แน่นอนอันนี้ก็เห็นชัดเจน ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นสุเหร่ายิว ไม่ได้เป็นวิหารยิวอะไรขึ้น เป็นพื้นที่ที่เป็นที่รกร้างทั้งนั้นเหมือนกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว เรียกว่าสมัยรัชกาลที่ห้าก็ได้ เลยวังพญาไทมานี่ก็ช้างเดินมากินน้ำ ได้ยินเสียงช้างร้องแล้วแม้ทั้ง ทุ่งรังสิตนี่ก็ มีเนื้อสมันตัวสุดท้ายถูกยิงตาย นี่หนึ่งร้อยห้าสิบปีเพราะฉะนั้น กรุงเยรูซาเล็มเมื่อ เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วจะขยายไปขนาดไหนครับ กรุงเทพมหานครร้อยกว่าปีที่แล้ว ยังเลยเลยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยวังพญาไทมาเนี่ยที่เป็นพระโรงพยาบาลพระมงกุฎมาเนี่ยก็เป็นเหมือนอย่างกับ ที่เราเห็น ไร่นาไปทางลำลูกกาแล้วแต่ตอนนี้ก็ไร่นาลำลูกกาก็เจริญหมดแล้วมีโรงสีมีขายต้นไม้อะไรกันไปหมดมีปั๊มน้ำมันแต่สมัยนั้นไม่มีอะไรขนาดกรุงเทพ หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วกรุงเทพนิดเดียวเล็กนิดเดียวเอง และกรุงเยรูซาเล็มเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วอะ จะครอบคลุมพื้นที่ขนาดไหนด้วยเหตุนี้เอง พื้นที่ที่เป็นมัสยิดอักซอตามคำกล่าวอ้างของรัฐบาลอิสราเอลแล้วก็ แล้วก็บรรดากลุ่มชาวยิวหัวรุนแรงที่บอกว่าเป็นสุเหร่ายิวมาก่อนเป็นมหาวิหารมาก่อนนั้นยังต้องการ ประจักษ์พยานทางโบราณคดีอีกเยอะที่จะพิสูจน์ได้ ไม่ได้มีร่องรอยปรากฏเหมือนอย่างกับที่เราเห็นปราสาทขอมที่ลพบุรี ปราสาทขอมที่ ที่นครราชสีมา ปราสาทที่อำเภอพิมาย ปราสาทขอมที่จังหวัดสุรินทร์ อะไรแบบนี้อินชาอัลลอฮฺตะอาลาเราจะได้กลับมา ทำการศึกษา และทำความเข้าใจประวัติความเป็นมาของอัลกุดส์และกรุงเยรูซาเล็มกันต่อในครั้งหน้า ตอนที่สิบหกอินชาอัลลอฮฺตะอาลา วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์